เรามาต่อเช้าอีกวันนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันกลับแล้ว ผมก็เลย บรรยากาศดีอะ ชงกาแฟซะหน่อย ก่อนกลับ ก็นั่งคุยกับพี่เขาที่อยู่เต็นท์ข้างๆผมนะครับ ก็นั่งคุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย พอเราดื่มกาแฟอะไรกันเสร็จปุ๊บ ผมก็ขอตัวพี่เขาว่าจะมาถ่ายรูปรอบๆอุทยานนะครับ เพื่อจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้เพื่อนๆดูนะ หลังจากที่เจอป้ายนั้นนะ เนี่ย หลังจากที่เจอป้ายป้ายหนึ่งนะ ป้ายหมู่บ้านทางไปหมู่บ้านโลโก้เขาเขียนว่าประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โลนะ ผมก็ตัดสินใจเลย ไปดูซะหน่อยว่ามันเป็นยังไง คือ คือหมู่บ้านนี้มันแปลกตรง ตรงที่ว่าทางเข้าเป็นทางเข้าเดียวนะทุกคนที่ต้องผ่านอุทยานแห่งชาตินะ เออ ผมก็ เฮ้ย เขาต้องผ่านอุทยานแห่งชาติจริงวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนแบบ เหมือนเมืองลับแลอ่ะ เออ เข้าไปเป็นอีกเมืองเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ย ทางเนี่ยมันจะเป็นทางดีสลับไม่ดีบ้างนะทุกคน ก็ไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ แต่รถเก๋งอะไปยาก แต่กระบะได้ มอไซค์อะได้สบายเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ระหว่างทางไปอะก็มีคนที่สัญจรออกมาบ้าง เล็กน้อยนะ ธรรมชาติอะไรทุกอย่างวิวดีหมด คือขนาดผมขี่เข้าไปอะผมยังตื่นเต้นเลย บรรยากาศดีว่ะ แล้วเราก็กังวลด้วยว่า เฮ้ย ถ้าเรามาเนี่ย เราไม่ได้บอกพี่เขา พี่เขาจะทำไงวะ ถ้าพี่เขากลับก่อนนะ เราจะยินดี แล้วเราจะไม่โกรธด้วยว่า พี่กลับไม่เป็นไร พี่ เออ พี่กลับก่อนเลย ของวางไว้นั่นก็ได้ เดี๋ยวผมเก็บเองก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เขาก็ยังอุตส่าห์ใจดีนะ อยู่รออะไรอย่างเงี้ย เราก็ เออ ตัดสินใจว่า ไปก็ไป เนี่ย ทางมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทางก็จะเป็นลูกรังนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย โชคดีตรงที่ว่า ช่วงที่ผมไปอ่ะ มัน มันก็จะเป็นชื้นๆ พอให้ขับรถ พอได้สนุกอ่ะ เนี่ย ทางไปอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็กังวลว่าไหนว่าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ขี่ไปเรื่อยๆ มันไม่มีหมู่บ้านเลยนะทุกคน มันไม่มีคำว่าอะไรคือหมู่บ้านวะ เนี่ยมันมีแต่เขา ที่นา ทุ่งหญ้า อะไรอย่างเงี้ย เออ ผู้คนก็น้อยเนี่ย เถียงนาอย่างเงี้ย เออ จะไปถามใครวะ เออ ที่นาในหุบเขาอย่างเงี้ย โอ้ แต่นี่ที่นี่สวยนะ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แวะถ่ายซะหน่อยเว้ย เออ อ้าว ป้ายบอกทางยังไงก็ต้องไปต่อ จนมาถึงหมู่บ้านเลยทุกคน เห็นปะ หมู่บ้านเนี้ย หมู่บ้านโลโค มันก็ มันก็มีแค่นี้นี่หว่า อะไรเงี้ย แล้วก็เป็น อ่า ปากกากยออะไรอย่างเงี้ย แล้วป้ายนะ ป้ายมันจะเขียนน้ำตกเต่าดำอีกสี่โล ผมชั่งใจแล้ว พี่กูจะไปต่อหรือพอแค่นี้วะ อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดในใจ เออ ไหนๆก็มาแล้ว ก็ดุ่มๆมาต่อแล้วกัน ก็ ก็ตัดสินใจนะทุกคน สุดท้ายแล้วก็คือ มาต่อ เออ เพื่อที่จะให้มันครบการผจญภัยนะ เออ ถ้าเราไม่มาเนี่ย ผมต้องเริ่มต้นใหม่ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย กิโลเพื่อที่จะมาที่นี่ใหม่นะ อะไรเงี้ย แต่เสียดายเหมือนกันที่ที่เรามาถึงแล้วเราไม่ได้กางเต็นท์นะ เพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไรเลยอะ แล้วทางมันไปเนี่ยนะ หลังจากหมู่บ้านนี้ใช่ปะ แล้วผมก็ไม่รู้เรื่องข้อมูลอะไรเลย เนี่ย เขาบอกอีก ยี่สิบ กิโลเนี่ยนะ เออ ไปถึงน้ำตกเต่าดำ ใจก็อยากจะอยากรู้อีกใจนึงก็อยากกลับ เพราะเกรงใจพี่ที่คุยด้วยกันเมื่อคืน เออ แต่เราก็มันมาแล้วอ่ะ ทุกคนนะ ยังไงก็คลิปต่อไปอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่ผมจะปิดทริปนี้อย่างสมบูรณ์แบบว่าผมจะไปถึงที่น้ำตกเต่าดำไหม แล้วบรรยากาศมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ระหว่างทางทริปเนี้ยโอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ